พ่อไม่ทิ้งอ่ะ
จะหา ซื้ออีกหาไม่ได้ยังหาไม่ได้
ก็นี่ไงก็ลูกซื้อให้เล่มหนึ่งอะ
ไม่พอ
ทำไมไม่พออ่ะ
เล่มนี้ไม่ค่อยมากเล่มนี้จะดีกว่าเนี่ยไปหาฉันไปหาหลายทีหาไม่ได้
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเล่มเล็กๆอย่างเงี้ย
มีไอ้มีนะมีแต่ว่ายี่ห้อเนี่ย
อันนี้กี่สิบปีแล้วคะ
20
ไปเป็น antique ได้แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ของดี
ก็น่าดิเอาไปเป็น antique ได้แล้ว
เออ
ร้านซ่อมหนังสือเขาก็ไม่รับซ่อมแล้ว
เขาไม่มีหน้าขาด
เนี่ยดู พ่อซื้อจากไหนเนี่ย
เนี่ยไป หนังกำลังดี
จะได้ไปหาดูให้
โอ้ย หาไม่เจอหรอก
ก็น่าสิซื้อจากไหน
เอาไปดูร้านหนังสือหลายร้านนะ